ผมอยากฝากให้ท่านพวกท่านทั้งหลายณที่นี้ฟังแล้วก็คิด เราควรเน้นย้ำกันเสมอว่าการที่จะไปถึงอนาคตที่เป็นรูปธรรมที่สดใสนั้น ปัญหาที่เล็กๆก็มองข้ามไม่ได้เช่นกัน เช่นการใช้ Windows เถื่อน หรือการโกงข้อสอบในห้องเรียน แต่อย่างไรก็ตามเราก็จำเป็นที่จะต้องมองไปเข้าหาสาเหตุ ที่ลึกซึ้งขึ้นด้วยใจเป็นธรรม มองปัญหาต่างๆด้วยสายตาที่กว้างขึ้น ผมขอบอกปัจจัยที่จะนำเราไปสู่อนาคตที่ปลอดคอร์รัปชัน ซึ่งในทุกเวทีก็ยืนยันไปแล้วก็คือว่าเราควรที่จะมีกระบวนการตรวจสอบ accountability อย่างโปร่งใสเป็นธรรม ทั้งนี้เราควรจะไม่ลืมด้วยว่ายังมีอีกหลายสถาบันที่เราไม่พูดในวันนี้ ซึ่งเราควรจะพูด ทั้งที่เวทีนี้ไม่อาจหลีกเลี่ยงรณรงค์เรื่องนี้ได้ไปเลย เช่นเราควรที่จะพูดกันให้มากขึ้นก็คือเกี่ยวกับสถาบันทหาร หรือสถาบันโรงเรียนที่ผมยกขึ้นมาแล้ว และที่สำคัญที่สุด ซึ่งเวลานี้จะเป็นต้องแก้ไขก็คือสถาบันสงฆ์ ซึ่งท่านอาจารย์พูดไปแล้วนะครับ แต่เราไม่ได้พูดกันในเวทีนี้ และผมคิดว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ว่าเราจะพูดถึงอนาคต สิ่งเหล่านี้จำเป็นที่จะต้องมีการมาพูดเป็นปัจจัยประกอบไปด้วย ประการต่อมาก็คือเรื่องความกล้าหาญของสังคมไทย เรามักกล้ากับฝ่ายที่เราไม่เห็นด้วยหรือกล้าที่จะตรวจสอบพวกพ้องของเราเองด้วยหรือไม่ ถ้าเราเพียงแค่ต้องการตรวจสอบอีกฝ่ายหนึ่ง ซึ่งทัศนะแตกต่างจากเราไปเท่านั้น และอีกฝ่ายพวกเดียวกันเราไม่สามารถ ก็ไม่อาจที่จะนำไปสู่อนาคตที่เรียกว่าวัฒนธรรมแห่งการวิจารณ์เกิดขึ้นได้ เมื่อไม่มีฐานทางด้านวัฒนธรรม ที่เป็นทุน แต่เป็นลักษณะพวกพ้อง หนทาง รอดของประเทศไทยก็เป็นไปไม่ได้อยู่ดี อย่างกรณีที่อาจารย์สุรักษ์ยกไปแล้วก็คืออย่างนายสมศักดิ์เจียมธีรสกุล ซึ่งมีจุดยืนทางความคิดเป็นของตัวเอง และกล้าพูดในสิ่งที่คนไม่กล้าพูด ตอนนี้เขาได้รับผลที่ไม่เป็นธรรมอย่างไรบ้าง มีใครบ้างมากน้อยแค่ไหนที่เห็นใจเขาแม้ว่าทัศนะความเห็นจะแตกต่างกันทางการเมืองก็ตาม เราไม่จำเป็นต้องพูดถึงเรื่องการเล่นพรรคพวกในมหาวิทยาลัย หรือในโรงเรียน หรือในที่อื่นๆที่มีลักษณะที่เรียกว่าการเจริญพันธุ์ทางเครือญาติ คำนี้เจตนานาควัชระเป็นคนบัญญัติขึ้น และสำคัญที่สุดอีกประการหนึ่งที่ผมจะพูดก็คือว่าเราควรที่จะพิจารณาตัวเอง ภาวะจิตใจอารมณ์ต่างๆ นี่ก็เป็นฐานส่วนหนึ่งที่จะนำเราไปสู่อนาคต ที่สดใสขึ้นได้ คือเราพิจารณา วิพากษ์วิจารณ์สังคมแล้วเราก็ต้องย้อนมองตัวเราเองด้วยว่าเรา มีภาวะอารมณ์ มีความรู้สึกอย่างไร อนาคตของสังคมเรานั้นไม่ได้ขึ้นกับคนรุ่นใหม่อย่างเดียวเท่านั้น แต่ขึ้นกับผู้ใหญ่หลายๆคนณที่นี้ด้วย ผู้ใหญ่จะต้องเปิดโอกาส และเด็กรุ่นใหม่ก็ต้องรับฟัง ต้องคุยกันเข้าใจกัน เมื่อมีอุปสรรคใดๆ เราก็ต้องหายังไงหนทางที่เราจะคุยกันเป็นสะพานเชื่อมต่อกันได้ นี่คือทางออก นี่คืออนาคต อนาคตต้องร่วมกันออกแบบ ไม่ใช่ว่าเป็นงานของเด็ก หรือว่าเป็นงานเฉพาะของผู้ใหญ่ ต้องฟังกัน สิ่งใดก็ตามที่กีดขวางสิทธิเสรีภาพของประชาชนของพวกเราในการตรวจสอบ ซึ่งจะนำไปสู่อนาคตที่สดใสนั้น เราจำเป็นที่จะต้องกำจัดมันออกไป ต้องขจัดมันออกไป อย่างกรณีห้องสมุดของผมนั้นก็ถูกคุกคามเหมือนกัน มีทหารเข้ามาคุกคามบ่อยๆ สิ่งนี้ก็ต้องกำจัดออกไป เพราะฉะนั้นแล้วกระบวนการตรวจสอบอนาคตที่เป็นธรรมก็เกิดขึ้นไม่ได้ ถ้าหากเรายังไม่เชื่อใจกัน ไม่พูดคุยกันนะครับ ผมเชื่อว่านี่จะเป็นอนาคต แต่ว่าอนาคตจะต้องเริ่มที่พวกเราทั้งหมด และถ้ามีสิ่งใดมาปิดกั้นสะพานเชื่อมก็ดี ขอให้เราพวกเราช่วยกันโค่นล้มมันอย่างสันติวิธีนะครับ สวัสดีครับ
ค่ะ และหลังจากที่เรา